สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูเอ๋จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องหมายเท่ากับและไม่เท่ากับ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มบทเรียนกันนั้น คุณครูจะพาเด็กๆมานับตัวเลข หนึ่งถึงยี่สิบ ไปพร้อมๆกัน ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆนับตามคุณครูเอเลยนะคะ พร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และ ยี่สิบ เก่งมากๆค่ะ เด็กๆคนไหนนับตาม ปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ เครื่องหมายเท่ากับขีดเส้นสองเส้นขนานกัน ใช้ในกรณีที่สิ่งของสองสิ่งมีจำนวนเท่ากัน เช่น ขวดน้ำหนึ่งขวดกับนมหนึ่งกล่อง ใช้เครื่องหมายเท่ากับ ส่วนเครื่องหมายไม่เท่ากับ ขีดเส้นสองเส้น และมีเส้นทับตรงกลาง ใช้ในกรณีที่ของสองสิ่งมีค่าไม่เท่ากัน เช่น ส้มหนึ่งผลกับแอปเปิลสองผล ซึ่งแอปเปิลมีส้มสองผล ย่อมมากกว่าส้มหนึ่งผล ซึ่งมันไม่เท่ากันใช่ไหมคะ เราต้องใช้เครื่องหมายไม่เท่ากับนั่นเอง วันนี้คุณครูมีกิจกรรมให้เด็กๆช่วยคุณครูเอนับหน่อย ว่าคุณครูเอเอาสิ่งของมาเท่ากันหรือไม่เท่ากัน พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เด็กๆจ๋าช่วยคุณครูเอนับนะว่า ด้านซ้ายและด้านขวามีจำนวนดินสอเท่ากันหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม มีดินสอทั้งหมดสามแท่ง ด้านขวาบ้างนะ หนึ่ง สอง สาม ด้านขวาก็มีสามแท่ง สรุปแล้วเท่ากันไหมคะ เท่ากันแล้วเลขสามเขียนแบบไหนนะ ออกลูกเป็นเครือ แบ่งเหลือเป็นหวี มีผลยาวรี เนื้อสีขาวนวล เด็กๆลองทายดูสิคะว่าเป็นผลไม้ชนิดไหนเอ่ย ระหว่างกล้วยหรือแอปเปิ้ล คำตอบก็คือ กล้วยนั่นเอง แล้วด้านซ้ายกับด้านขวามีกล้วยเท่ากันหรือเปล่า ลองมานับดูนะ หนึ่ง สอง ด้านซ้ายมีกล้วยสองผล และด้านขวา หนึ่ง ด้านขวามีกล้วยแค่หนึ่งผล กล้วยสองผลกับกล้วยหนึ่งผลเนี่ยเท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากัน เขียนแทนสัญลักษณ์ตัวไหนนะ ตัวนี้ค่ะ ใครตอบถูกชูมือให้คุณครูเอดูหน่อยสิ เก่งมากๆค่ะ ยุงมดคันไฟ เดินไปเดินมา ผีเสื้อนั้นหนา เราเรียกแมลง เด็กๆลองนับจำนวนของมดและผีเสื้อดูนะคะว่าเท่ากันหรือเปล่า มีมดทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีมดทั้งหมด ห้า ตัว เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นี้ ส่วนผีเสื้อนั้นมีทั้งหมด หนึ่ง สอง มีผีเสื้อทั้งหมด สอง ตัว เลขสองเขียนแบบนี้ ซึ่งหมด ห้า ตัวกับผีเสื้อ สอง ตัว ไม่เท่ากันเลย เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ตัวไหนคะ ระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ ถูกต้องค่ะ ไม่เท่ากันต้องมีขีดตรงกลางนั่นคือ ตัวนี้นั่นเอง เก่งมากๆเลย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พอจะเข้าใจหรือเปล่า ถ้าแมงไม่เข้าใจมาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกับคุณครูนะ ข้อที่หนึ่ง มีส้มทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม มีส้ม สามผล แล้วอีกด้านหนึ่งมีกล้วย หนึ่งผล ส้มสามผลกับกล้วยหนึ่งผล ไม่เท่ากัน ใส่เครื่องหมายตัวนี้ ใครตอบถูกเก่งมากๆเลย ข้อต่อมา มีเด็กหญิงเดินอยู่ในโรงเรียนทั้งหมด หนึ่ง สอง มีเด็กหญิงเดินอยู่ในโรงเรียน สองคน และมีเด็กชายเดินอยู่ในโรงเรียนทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีทั้งหมด ห้า คน เด็กสองคนกับเด็กห้าคน เท่ากันไหมคะเด็กๆ ไม่เท่ากัน ใส่เครื่องหมายตัวนี้เก่งมากๆเลย ข้อต่อมา มีขวดน้ำ หนึ่ง สอง สาม มีขวดน้ำ สามขวด กับแก้ว หนึ่ง สอง สาม กับแก้ว สามใบ ขวดน้ำ สามขวดกับแก้ว สามใบ มีค่าเท่ากันไหมคะ เท่ากันเลย ใส่เครื่องหมาย ตัวนี้ค่ะ ใครตอบถูกเก่งมากๆเลย ใครทำถูกทุกข้อ ปรบมือให้ตัวเองด้วย แล้วใครทำถูก เปิดเทอมอย่าลืมบอกคุณครูนะ คุณครูจะให้รางวัลพิเศษด้วยนะ เครื่องหมายเท่ากับใช้กับสิ่งของที่มีจำนวนเท่ากัน เครื่องหมายไม่เท่ากับใช้กับสิ่งของที่ไม่เท่ากันอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่า แต่ไม่เท่ากัน เป็นยังไงกันบ้างคะ เข้าใจหรือเปล่า ถ้าไม่เข้าใจเด็กๆ ให้ผู้ปกครองอธิบายให้ฟังอีกรอบนึงได้นะ แต่ถ้ายังไม่เข้าใจอีก เปิดเทอมหรือเปิดออนไซต์ เราค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งที่โรงเรียนนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ